ตอนนี้เราอยู่บริเวณ หน้าหมู่บ้านมนถาวร ตำบลเมืองเก่านะครับ เชิงสะพานข้ามทางรถไฟ ไปบ้านกุดกว้างนะครับ เราจะไปดูสถานการณ์ น้ำตอนนี้ถึงระดับไหนแล้วนะครับ ชาวบ้านยังทยอยขนของออกมานะครับ
อ๋อท่วมท่วมท่วมเฉพาะช่วงนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วข้ามฝั่งไปนู่นอ่ะ
ชาวบ้านยังทยอยขนของออกมานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านสุรินดา ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ฝั่งซ้ายมือของเราก็จะเป็นบ้านถาวร น้ำก็ไหลมาจากห้วยบ้านกุดกว้างนะ
เอากูบอกทรายเขาไปนำลูก เอาตกน้ำยังไม่ทันไปเลยโอ๊ยตาย
อันนี้น้ำขึ้นเรื่อยๆไหมพ่อ
ครับมันขึ้นใหม่กันเนี่ย
อ๋อ มันขึ้นมาสูงขึ้นกว่าเดิมเหรอครับ
ขึ้นมาแล้วนะเนี่ย เอาเร็วรอเขาด้วยรอเขาด้วยนั่น
นี่เขากำลังทยอยขนของมาเพิ่มใช่ไหมครับ ขนของออกมาใช่ไหม
ครับความทยอยเข้านี่เอาคนเอากลับไปเนี่ย
อ๋อกลับไปดูบ้าน
ขอกลับไปดูบ้านบ้านลอยน้ำไปแล้วมั้ง
เนาะ ก็ต้องห่วงนะกันมา <laughs> ห่วงบ้าน
เออสุรินทร์ใช่
ก็ต้องเข้าบ้านแล้วเนาะ เป็นห่วงบ้าน อ๋อ อันนี้เป็นเรือรับส่งเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านที่จะเข้าไปดูบ้านนะครับ ก็จะมีเรือรับส่งให้ น้ำก็เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ทยอยขนของออกมาอยู่ น้ำสูงระดับหัวเข่านะ บริเวณหน้าหมู่บ้านสุรินดาครับ คุณลุงแกบอกว่าน้ำ ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มระดับขึ้นมา ก็ขอใจช่วยชาวขอนแก่นนะครับ ตำบลเมืองเก่าขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปโดยเร็วนะครับ เอาใจช่วยนะครับ เชิงสะพานก็ชาวบ้านก็เอารถขึ้นไปจอดหนีน้ำนะครับ ชาวบ้านบอกน้ำเพิ่มปริมาณขึ้นมานิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ยังทรงตัวอยู่ จุดนี้เป็นจุดบริจาคถุงทรายนะครับ ใครประสงค์จะต้องการถุงทรายไป บรรเทาน้ำ ที่จะเพิ่มระดับขึ้นสามารถ มาขอรับบริจาคที่บริเวณหน้าวัดโนนตุ่นได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านสุรินดา กับหมู่บ้านถาวรครับ น้ำท่วมขึ้นเรื่อยๆนะครับ